หนูจะปิดนะแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันน่าจะเป็น กะทิหรือว่าน้ำมันหรือว่า
กะทิเพิ่งมาส่ง
น้ำมันหรือว่าเป็นกระดาษ อันนี้หรือเปล่า กระดาษเช็ดชู่หรือเปล่าเบาๆใช่ไหม กระดาษเช็ดชู่
ภาษาจีนกล่องสุ่มหรือเปล่า
ไม่ใช่
เปิดดูก่อน ถ้าไม่ใช่ก็ว่ากัน
โอ้โอ้มัน
เปิดยากจังวะ
ระวังโดนของนะ
เป็นสีเหลืองอะ
อืม อะไรก็ไม่รู้ ป้าสั่งอะไรมาเนี่ยไม่ใช่ของแม่แม่ดูแล้ว
เฮ้ย มันของกล่องสุ่ม
ไม่ใช่
กล่องสุ่ม
ของป้า
กล่องสุ่ม
ไม่ใช่
เนี่ยกล่องสุ่มน้อง
ป้าสั่งอะไรมาป้า
เนี่ยกล่องสุ่มน้องเนี่ย
ไหน
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เอาจริงด้วย
ป้ากล่องสุ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปปิดมือถือก่อน เดี๋ยว ไม่มือถือมาได้ไงวะ ทำไมมันมาวันนี้เนี่ย และตีไม่ได้เปิดด้วย
ไม่ได้มันเป็นภาษาจีน
กล่องสุ่มฉัน
ตอนแรกแม่ก็นึกว่าป้าสั่งอะไรมา
ป้าไม่ได้สั่ง
แกะดีๆแกะดีๆ
ฉันเป็นคนสั่งว้าวโอ๊ยโคตรเยอะเลย เยอะมาก เยอะแป๊บนึง เดี๋ยวมันเกะยังไงเนี่ย ตรงนี้ แกะยากแกะเย็นเหลือเกิน
มีกี่ชิ้นเนี่ย
ไม่รู้
ต้องนับกล่อง
อุ้ยมีบุบอันนึง มันไม่รู้จะมีสีเขียวหรือเปล่า
ไหนไหนเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ
เห็นไหม เป็น
นี่สั่งมาจากไหนครับ
จากจีน
อืม มีกี่กล่องนับสิ
24 กล่องนะนี่
อ๋อ ลองแกะสิครับ
เราจะเก็บกล่องนี้มันจะมีตัว secret 4 ขีด ตัว ได้ secret ฉันรู้เลย ได้ตัวนี้ ตัวแรก
อืม
นี่เป็นพวงกุญแจ
ไหน
นี่
พอดีเลยเอาไปใส่กระเป๋า
เล็กเกิน คือมันยัดไม่ได้
นี่นะคะเพื่อนๆของสุ่มพี่เปา
มันยัดไม่ได้เดี๋ยวค่อยยัดนี่ ได้น้องกวาง อาคม เหมือนเดิม มันจะมี มันมีแค่นี้ ไม่มีตัวอื่นเลย ไว้ได้น้องกวางอีกแล้ว น้องกวางสีเหลือง มันคือมังกร
ไหน
มังกรสีเหลือง อะไรเนี่ย
นะคะสวัสดีครับ เอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบาย